พี่น้องเห็นบ่เขียด เขียดเขียดเขียดกำลังสุกพี่น้อง เห็นไหมเห็นไหมหน่วยมันเต็มเลย กำลังสุกแดงเห็นมัน เก็บกินก็ได้เห็นมัน หย่อยน้ำยางอยู่ กำลังสุก ต้นทอสร้างนี่ เขาปลูกต้นนี้เขาบ่กินเด้แต่หวานก็แซ่บอยู่เด้หวาน หน่วยกำลังสุกเห็นบ่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่ง สุลึกเอาโตคอมเบียทน ต้นไม้ยายสา อันป่าเขียวๆนี่บ่แม่นป่าหญ้าเด้อค่ะ เบิ่งสิพาเบิ่งคักๆเป็นป่าเขาเขาแม่พี่น้อง ปีนี้เขาปลูกข้าวเห็นบ่ เบิ่งคักๆเบิ่งนี่ ป่าเขาเขาแม่เห็นบ่ กำลังสิแก่เขา เขาปลูกทดแทนปีหนึ่งนี่เขาสิบ่ปลูกซ้ำกัน พุ่นนะ ข้างสวนยายเสยายสาพุ่นนะ ลงไปฮอดพุ่นป่าเขาเด้นี่ คันตัวสุลึกเอาเอาตัวเฮียอีกว่าเต็นแต้ว สวนข้างบ้าน เดี๋ยวเบิ่งต้นเขียดอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้เป็นตาแซ่บอยู่นี่ต้นนี้แดงแดง แดงเต็มต้นละ เจ้าของเขาก็บ่กิน ปลูกไว้เฮ็ดหยังบ่บ่กินก็ได้ ต้นนี้เป็นตาแซ่บพี่น้องหน่วยแดงจึงคืนอยู่เห็นบ่ นี่ เห็นบ่เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆโอ้ย เบิ่งงามันกองทางนี้ เห็นบ่ค่ะ เต็มเลยหน่วยมัน อืมกองนี่ ลาย เก็บกินหรือเปล่า จังหน่อยก็ปล่อยมันฝนมานี่ก็เน่า อืม เห็นบ่เต็มอาญาเลย เน่าแล้วก็มีพุ่นนะ เขาปลูกไว้เขาบ่กินเนาะ มีแต่ มันอาญาอยู่ ไปเบิ่งป่าองุ่น ต้นของยายสาบ่มีหน่วยเลย ตอนแรกๆก็เป็นดอกอยู่ พอแต่อัน นั่นแหละจับสองสามหน่วยหนึ่ง มันต้นบ่ทันได้แก่ได้บ่ต้นน้อยเห็นนะ มีลูกเดียวว่าเทิงนั้น แต่ว่าคันเป็นลูกหน่วยมาน่ะแซ่บอยู่เด้หน่วยแซ่บๆ เนี่ยต้นองุ่นอยู่ข้างบ้านเอ่อข้างป่ายายสา ทั้งพุ่นกับป่าเขาเบิด เนี่ย โอ้ยขากองก็บ่มาปวดแขน อืม ทางนี้มันบ่ทันเป็นหน่วยคือทางอันบ้านลูกสาวบ้านลูกสาวมันเป็นหน่วยแล้วเขาก็เป็นดอกเห็นบ่ ดอกอ่อนๆ เบิ่งสวนข้างนี่อัน ที่เก่าของสามียายสานี่แล้วค่ะ เพราะว่า ต้นไม้ก่อนนี่ก็งามงาม เพราะว่าเราขายให้อันคนอื่นเนาะ กุหลาบก่อนนี่บ่ทันบาน เห็นบ่คะงาม เห็นบ่ อันนี้ป่าเขาเด้อค่ะนี่เห็นบ่ สุดลูกหูลูกตาเลยทั้งพุ่น กับภูเขา เบิ่งไปเบิ่งมาคือภูเขานางนอนบ้านเฮาเนาะ <laughs> เนี่ย พื้นตรงนี้ตะกี้เป็น ที่ของแฟนยายสาเพิ่นขายให้ คนเขาเฮ็ดเพราะว่าเราบอกว่าเราถือกัน เราเลยขายไป นี่แหละค่ะ มา อัปเดตทิวทัศน์ธรรมชาติให้เบิ่งโดนแล้วยายสาบ่ลงคลิป นี่แหละค่ะเห็นบ่ค่ะ เบิ่งแต่ป่าองุ่นก็พอแล้วล่ะเพราะว่างาม แค่นี้แหละเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ